สวัสดีครับ วันนี้มากับคอมเมนต์คำถามนะ ถามมาว่าแม่ค้าไลฟ์ขายของ RP กับ อาร์ ห้าสิบ เอาตัวไหนดีครับ จริงๆ พี่ตอบในคอมเมนต์ไปแล้วนะว่า อาร์ ห้าสิบ ครับ จริงๆคำถาม เอ บี เนี่ยมันตอบว่าตัวไหนกับตัวไหนและเอาตัวไหนเนี่ยมันดูสั้นไป วันนี้ก็เลยจะทำคลิปมาอธิบายว่าทำไมนะพี่ถึงเลือก อาร์ ห้าสิบ ก่อนที่จะไปถึงสเปคของกล้องนะครับ อย่างแรกเลยที่พี่เคยพูดคือมันจะมีอยู่สองเคส ระหว่างคนซื้อกับคนขาย ถ้าคนซื้อนะครับเป็นคนเล่นกล้อง จะมีอยู่สองอย่างก็คือเป็นนักศึกษาซื้อไปเพื่อเรียนอะไรเงี้ยกับคนที่ซื้อไปถ่ายพริตตี้เออคือคนที่แบบเฮ้ยอยากเล่นกล้องอ่ะเออมีความอยากอ่ะคนกลุ่มนี้นะครับจะถูกแนะนำอ่ะถ้าพูดถึงกล้องสองตัวนะคนกลุ่มนี้นะจะถูกคนขายพ่อค้าที่อยู่ในร้านอ่ะในร้านต่างๆเนี่ยคนขายจะแนะนำว่าให้ซื้อ อาร์ ห้าสิบ เหมือนพี่แนะนำไหมเหมือนฮะเหมือนแต่ต่างเหมือนแต่ต่างตรงไหนรู้ว่าพอเราซื้อ อาร์ ห้าสิบ ไปสักพักหนึ่งเขาจะแนะนำให้เราซื้อ RP พอเขาบอกว่าเนี่ยซื้อ อาร์ ห้าสิบ ไปก่อนไปเรียนรู้ไปฝึกถ่ายไปโน่นนี่นั่นพอเราเริ่มรักเริ่มชอบใช่ป่ะพอเราเริ่มมีความอยากมากขึ้นอ่ะเขาบอกเฮ้ยพี่อัพไป RP เลยนั่นแหละเขาจะได้ขายกล้องสองครั้งแต่ถ้าเคสเนี้ยครับอีกเคสหนึ่งถ้าแม่ค้าไปร้านนะครับถ้าแม่ค้าไปที่ร้านขายกล้องร้านขายกล้องจะรู้ว่านี่คือแม่ค้าแม่ค้าไม่ใช่คนเล่นกล้องแม่ค้าไม่ใช่นักศึกษาและแม่ค้าก็จะเนี่ยจะมาถามคำถามนี้ว่าเอาตัวไหนดีระหว่าง อาร์ ห้าสิบ กับ RP ถ้าคนขายรู้ว่าเราคือแม่ค้าครับเขาจะเชียร์ RP เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า RP แพงกว่าเขาจะไม่บอกให้เราว่าเฮ้ยพี่เอา อาร์ ห้าสิบ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าโอกาสที่เราจะซื้อกล้องแบบ up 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 level ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นเขาจะเชียร์กล้องที่แพงที่สุดเคยสังเกตไหมว่าแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนซื้อกล้องแบบเนี้ยอย่างแพงอ่ะสุดท้ายใช้ไม่เป็นใช้ไงวะสุดท้ายก็ต้องมาซื้อแบบเนี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยใช้ เพราะอะไรวะเพราะแบบนี้มันง่ายเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ทำไมพี่ถึงเชียร์ให้แม่ค้าออนไลน์ซื้อ อาร์ ห้าสิบ เพราะว่ามันถูกกว่าครับแล้วก็อย่าไปเชื่อว่าของที่มันแพงกว่าดีกว่ามันจะเหมาะกับทุกคนครับพี่อาจจะเหมาะกับแบบนี้แต่อีกคนนึงอาจจะเหมาะกับแบบนี้หรือพี่อาจจะเหมาะกับแบบนี้ก็ได้ไม่ได้เหมาะกับแบบนี้ก็ได้ใครจะรู้ใช่ป่ะครับของบางอย่างมันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนมันถึงมีหลายรุ่นไงแล้วมันถึงมีคำถามนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักศึกษานะครับและเรามีกำลังพอเราซื้ออันที่แพงไปเลยครับเพราะว่าเจ็บแต่จบครับแต่ถ้านี่เหมือนกันถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์ซื้อของที่ดีและก็ถูกและก็คุ้มค่าที่สุดครับจะได้ไม่ต้องเจ็บแต่จบ ลองมาเปรียบเทียบสเปคกันบ้างนะครับ ตัว RP เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ นานแล้วนะ เปิดตัวเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดี ส่วนราคานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ body เท่านั้นนะครับ ยังไม่มีเลนส์ซึ่งพี่รู้สึกว่าคำถามนี้อาจจะถูกถามมาเพราะว่าราคาที่ใกล้เคียงกัน เพราะว่าตัว RP เนี่ยเป็นกล้อง full frame เป็น full frame ที่ราคาแค่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกัน แปด กุมภาพันธ์ ต้นปีเนี่ยอายุยังไม่ถึงขวบเลย แต่เป็นกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้านับจริงๆเนี่ยห่างกันอยู่แค่ประมาณ สี่พัน เองนะ นั่นแหละ พ่อค้าจะเชียร์ว่าพี่เพิ่มตังค์อีก สี่พัน เอง ได้กล้อง full frame แล้ว แต่รู้ไหมว่า full frame มันดีกว่ายังไง ดีกว่าตรงที่เป็น full frame แค่นั้น แต่มันเหมาะกับเราหรือเปล่า พี่ว่าถ้าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ ยังไงความคุ้มค่าการใช้งานที่ง่ายกว่า พี่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นจุดประสงค์หลักในการเลือกซื้อ ตัวกล้องทั้งคู่เนี่ยเป็น เอส แอล อาร์ Style นะครับ คืออย่างเงี้ยเลย มีหัวกะโหลกข้างบน อย่างเงี้ยเขาเรียก เอส แอล อาร์ นะครับ ความละเอียดของตัว RP จะมีความละเอียดที่สูงกว่าคือ ยี่สิบหกจุดสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นกล้อง Full Frame นะครับ ส่วนตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยเป็นกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซล ซึ่งจริงๆแล้วพี่คิดว่าต่างกันนิดเดียว แล้วก็ถ้าไลฟ์สดเนี่ยยังไงก็แค่ อาร์ ห้าสิบ นี่ก็ดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนค่า ไอ เอส โอ นะครับ ตัว RP ด้วยความที่เป็น Full Frame นะ ก็จะมี range ของค่า ไอ เอส โอ ที่สูงกว่า คือค่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น แล้วก็สามารถขยายได้จาก ห้าสิบ ถึง หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งก็ถามว่าจำเป็นไหม จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ ส่วนตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ย ค่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน แล้วก็สามารถขยายอัพขึ้นไปได้เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แค่นั้นเอง แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าเพียงพอนะ อย่างเงี้ย อย่างที่พี่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ พี่ใช้ ไอ เอส โอ แค่ หกร้อยสี่สิบ ไม่เคยใช้เกินนี้นะครับ ไม่เคยใช้เกินนี้จริงๆ ตอนนี้ใช้ ไอ เอส โอ หกร้อยสี่สิบ นะครับ Speed Shutter หนึ่งต่อห้าสิบ แล้วก็ เอฟ สามจุดห้า นะครับ เลนส์ที่ใช้ก็เป็นเลนส์ kit สิบหก ห้าสิบ เอฟ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก นะครับ นี่คือเลนส์ kit ที่ใช้ ระบบโฟกัสนะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ตัว RP มันเหนือกว่าเยอะ ใช่ครับ จำนวนจุดโฟกัสของ Canon RP เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสเยอะมากนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด เป็นอะไรที่แบบเยอะ เยอะจริงๆ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนของหน้าจอบ้าง ถึงทำได้ถึง สี่พันเจ็ดร้อย กว่าจุดนะครับ ส่วนตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยมีแค่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด จุด แต่ถ้าสังเกตจริงๆนะของ Sony พี่ว่ามาตรฐานของ Sony คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด แปลว่า สี่ร้อย ยี่สิบห้า จุดก็เพียงพอแล้ว แต่ของ อาร์ ห้าสิบ นะมีจำนวนจุดโฟกัสถึง หกร้อยห้าสิบเอ็ด จุดก็น่าจะเพียงพอนะครับไม่จำเป็นต้องขึ้นหลักพัน ส่วนจอนะครับก็จะเหมือนกันนะเป็นจอขนาด สาม นิ้วทัชสกรีนนะครับแต่ความละเอียดอันเนี้ยความละเอียดของจอของ อาร์ ห้าสิบ จะสูงกว่า เพราะว่าเป็นกล้องที่ใหม่กว่า เทคโนโลยีใหม่กว่า สี่ ปีนะครับความละเอียดของจออยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับของ อาร์ ห้าสิบ นะส่วน อาร์ พี เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้าน ส่วนช่อง Viewfinder นะครับมีความละเอียดเท่ากันที่ สองจุดสามหก ล้านนะครับ speed shutter ที่เร็วที่สุดทำได้เท่ากันนะอยู่ที่ หนึ่งต่อ สี่พัน นะส่วนตัว อาร์ ห้าสิบ เขามี Electronic Shutter นะครับซึ่งสามารถทำได้ถึง หนึ่งต่อ แปดพัน วินาที สังเกตไหมว่า อาร์ ห้าสิบ เริ่มเริ่มมีเยอะมากกว่าแล้ว เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า แล้วก็ความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ อาร์ ห้าสิบ เนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ สิบสอง ภาพต่อวินาที แล้วก็ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถถ่ายได้ สิบห้า ภาพต่อวินาที ในขณะที่ Canon RP ครับสามารถทำได้แค่ ห้า ภาพต่อวินาที แต่นี่ก็คงไม่จำเป็นสำหรับพ่อค้าหรือแม่ค้าออนไลน์ แต่อยากให้ดูว่าเทคโนโลยีที่มันพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับจาก อาร์ พี เมื่อ สี่ ปีที่แล้วกับ อาร์ ห้าสิบ ของปีนี้เทคโนโลยีมันมันพัฒนาแล้ว แล้วก็ในส่วนของช่องเสียบต่างๆนะมีช่อง ยู เอส บี นะครับซึ่งช่องเสียบ ยู เอส บี ของ อาร์ ห้าสิบ ก็เหนือกว่าเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen ทู แล้วซึ่งเร็วมากตัว อาร์ พี นั้นยังเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อยู่ก็อืด แล้วก็ทั้งคู่นะมีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ มีช่องเสียบไมค์นะแต่ตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยไม่มีช่องเสียบหูฟังแต่ อาร์ พี มีช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ภาพนะครับส่วนตัว อาร์ พี เนี่ยถ่ายได้แค่ สองร้อยห้าสิบ ภาพนะครับ มาถึงในเรื่องของวิดีโอ อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเนี่ยแหละถ้าไลฟ์สดก็คือต้องพูดถึงวิดีโอนะครับตัววิดีโอของทั้งคู่นะครับสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้แต่ โฟร์ เค ของ อาร์ พี นะครับทำได้ ยี่สิบสี่ พี นะครับส่วนตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยเป็น โฟร์ เค สามสิบ พี ส่วน Full เอช ดี ของ อาร์ ห้าสิบ เนี่ยทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ส่วนตัว อาร์ พี ทำได้แค่ หกสิบ พี เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของการโฟกัสนะครับความเร็วในการโฟกัสเนี่ยของ อาร์ ห้าสิบ เร็วกว่าเยอะโดยเฉพาะ โฟร์ เค นะครับซึ่งวิดีโอ โฟร์ เค ของ อาร์ พี เนี่ยนี่คือจุดด้อยนี่คือข้อจำกัดของ อาร์ พี เลยครับว่าถ้าเป็น โฟร์ เค เนี่ยระบบโฟกัสนี่คือ รวมไปถึงฟังก์ชันใหม่ๆที่เหมาะกับมือใหม่ด้วยนะ อย่างตัว Intelligent Auto หรือ A บวกเนี่ยคือกล้อง อาร์ ห้าสิบ เนี่ย support กับมือใหม่มากๆนะครับ แล้วก็อย่าง Close Up Demo อันนี้คือเหมาะมากกับสายขายของอะ Close Up Demo คือเรายกอย่างเงี้ย มันจะโฟกัสสินค้า มันจะโฟกัสของให้เราได้เลยอะอันนี้คือสิ่งที่ อาร์ ห้าสิบ มีและก็เหนือกว่า จริงๆเหนือกว่าหลายอย่างนะ เทคโนโลยีที่ใหม่กว่า แล้วก็เชื่อได้เลยว่าระบบโฟกัสแม่นยำและก็รวดเร็วกว่าแน่นอน และก็ที่สำคัญราคาถูกกว่า และก็คุ้มค่า ถ้า เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ถ้าจะให้เลือกระหว่าง Canon อาร์ ห้าสิบ นะครับกับ Canon RP พี่ฟันธง ว่า Canon อาร์ ห้าสิบ ดีกว่า ในราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมเลนส์ kit ด้วยนะครับ ส่วนตัว RP เนี่ย สามหมื่นสี่พัน เนี่ยยังไม่มีเลนส์นะ ต้องไปซื้อเลนส์เพิ่ม อืม อ่ะ โอเค ถ้าใครยังมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ